โอ้โห อยู่ไม่ไหวทางด้านของพอชนะครับ มาริซิโอ โปเชตติโน่ครับ ออกมาปกป้องสิงห์บลูเชลซีด่วนเลย หลังโดนแกรี่เนวิลครับ ปรามาสว่า bottle job พันล้านปอนด์นะครับ อือหือ มาริซิโอ โปเชตติโน่ครับกุนซือของเชลซีออกโรงปกป้องลูกทีมบอกไม่แฟร์ ถ้าแกรี่เนวิลจะมาปรามาสว่าพวกเขาเป็น bottle job สีฟ้าพันล้านปอนด์หลังแพ้ช่วงต่อเวลาพิเศษให้กับลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศนะครับ มันกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงหลังเกมครับเมื่อลิเวอร์พูลที่เต็มไปด้วยผู้เล่นบาดเจ็บ ต้องเข็นดาวรุ่งลงสนามหลายคนครับสามารถเอาชนะทีมที่ลงทุนระดับ หนึ่งพัน ล้านปอนด์อย่างเชลซีลงได้สำเร็จ ทางด้านของแกรี่เนวิลครับ อือหือกูรูลูกหนังคนดังคนนี้ครับพูดถึงเรื่องนี้ปรามาสแข้งเชลซีว่าเล่นไม่สมกับเป็นทีมระดับ หนึ่งพัน ล้านปอนด์เลยนะ มาฟังสิ่งที่เนวิลได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ช่วงต่อเวลาพิเศษเราได้เห็นเด็กๆของคล็อปต่อสู้กับ bottle job สีฟ้าพันล้านปอนด์ โอ้โห โปเชตติโน่นะครับออกมาปกป้องทีมของตัวเองในทันที โดยชี้ให้เห็นอายุลูกทีมของเขาเปรียบเทียบกับแข้งวัยรุ่นของทีมลิเวอร์พูล โปเชตติโน่บอกว่า ผมไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูด แต่ถ้าคุณจะเปรียบเทียบอายุของผู้เล่นทั้งสองกลุ่ม ผมคิดว่ามันไม่ต่างกันเลย แต่ฟังนะ ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแกรี่ และผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรในเรื่องนี้ ผมเคารพความคิดเห็นของเขา แน่นอนเราเปลี่ยนตัว สองถึงสาม ตำแหน่ง กัลลาเกอร์แล้วก็ชีเวลในช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่มันคือความจริงที่ว่าเราไม่ได้ออมแรงไว้อย่างที่เราทำตอนจบครึ่งหลัง ผมไม่รู้จะอธิบายสถานการณ์ได้ยังไง แต่แน่นอนว่าผมภูมิใจในตัวลูกทีมทุกคน คิดว่าพวกเขาพยายามเต็มที่แล้ว เราเป็นทีมอายุน้อย และไม่มีอะไรที่จะต้องไปเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูล เนื่องจากพวกเขาก็จบด้วยนักเตะวัยรุ่น สองถึงสาม คนเหมือนกัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะนำไปเปรียบเทียบ เขารู้เรื่องนี้ดี เขารู้ว่า dynamic มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ออกมาพูดแบบนี้ ถ้าเขาพูดอย่างนั้นจริงนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราจะเข้มแข็งและเชื่อมั่นในโครงการนี้ และไว้มารอดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในอนาคต อันนี้คือสิ่งที่มาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับได้พูดถึงหลังจากที่แกรี่เนวิลก็มาบอกว่าเป็น bottle job พันล้านปอนด์นะครับ ลงทุนไปซะเยอะเลยแต่ทำอะไรไม่ได้ครับทำให้แฟนบอลผิดหวัง ทีนี้ครับเราต้องบอกว่าคำว่า bottle job เนี่ยเป็นคำจำกัดที่ใช้กับทีมฟุตบอลที่ทำให้แฟนๆผิดหวังอยู่เสมออะไรทำนองนั้นนะครับอือนั่นแหละครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม